การเมืองกับเครื่องเกม Nintendo Switch ยอดขายลดลง ขายได้ปีละไม่ถึง 20 ล้านเครื่อง ปีนี้จนถึงต้นปีหน้าไม่มีการเปิดตัวเครื่องเล่นเกม Nintendo ตัวใหม่ ตัวข้อมูลเหล่านี้ที่พาดหัวไปนะครับ ก็มาจากการประกาศงบการเงินล่าสุดของทางปู่นิน จะบอกว่าการขายเครื่องเล่นเกมคอนโซลไม่ถึงเป้าที่วางไว้ในระดับ 20 ล้านเครื่อง แต่กลับขายออกไปได้เพียงแค่ 18 ล้านเครื่อง มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าให้อภัยเหรอ มันก็คงจะไม่ใช่นะครับเพราะถ้าหากเทียบกับตลาดเกมคอนโซล อย่างทางด้านคู่แข่งของเขาอย่าง PlayStation 5 ถ้าขายได้ในระดับ 18 ล้านเครื่องนี้ ก็คงจะประกาศการฉลองความสำเร็จกันไปแล้วกับปีนี้นะครับ และตัวข้อมูลที่ทำให้แฟนๆค่าย NINTENDO ก็ต้องร้องเพลงรอต่อกันไป จากปากของชุนทาโร่ ฟุรุคาวะ ประธานใหญ่ของ NINTENDO ก็ได้บอกชัดเจนนะครับ ว่าปีนี้ไม่ต้องคิดถึงเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของทาง NINTENDO และลากยาวไปถึงช่วงต้นปีใหม่ของปีหน้าเลยก็เรียกว่าตัดบทแบบปิดปากเงียบกับข่าวเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของทาง NINTENDO เลย ซึ่งถ้ามองในแง่ของเหล่านักลงทุน เมื่อนายใหญ่ของทาง NINTENDO ออกมาพูดแบบนี้นะครับ ก็คงจะพิจารณาสถานการณ์ในด้านการเงินของบริษัทได้ ว่าตัวรายได้ของปีนี้จนถึงช่วงต้นปีหน้า มันก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากนัก นั่นก็เพราะตัวรายได้ที่จะทำให้บริษัท NINTENDO มั่งคั่งไปได้มากกว่านี้ มันก็ต้องมีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใหม่ที่จะเปิดตัวและตัวยอดขายเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch นั้นก็คงจะไม่ได้มียอดขายที่กระเตื้องมากกว่าเดิม คือระดับ 18 ล้านเครื่อง มากไปกว่านี้เท่าไหร่แล้วกับในปี 2023 นี้นะครับ เพราะว่าตัวตลาดของเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch นั้น มันก็อยู่มายาวนานถึง 6 ปี และก็กำลังก้าวสู่ปีที่ 7 มันก็เป็นของธรรมดานะครับ กับสินค้ากลุ่มของเล่น อย่างเช่นวิดีโอเกม ก็คงพอจะเข้าใจได้ แต่ที่อาจจะไม่เข้าใจในตอนนี้ นั่นก็คือข้อมูลเครื่องเกมตัวใหม่ของทางปูนินนี่แหละครับที่ยังคงเงียบอุบไตไว้ตลอด ซึ่งถ้าหากเราลองย้อนประวัติไปกับเรื่องตัวข้อมูลหลุดกับข่าวคราวของเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch นั้น มันก็มีข้อมูลออกมาให้รับรู้นานมากถึงเกือบปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีการปล่อยข้อมูลออกมาอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมของปี 2016 ก่อนที่เครื่องเกมที่ชื่อว่า Nintendo Switch จะวางจำหน่ายในเดือนมีนาคม หลังจากนั้นประมาณ 5 เดือนนะครับ และสิ่งที่ผมสังเกตไว้ว่ามันจะบังเอิญหรือเหมาะเจาะหรือเปล่า มันก็ไม่อาจทราบได้นะครับ แต่ที่ผมมองไว้ว่า NINTENDO เลือกที่จะคลอดการวางจำหน่ายเครื่องเล่นเกมคอนโซล ให้อิงกับความมั่นคง และความมีเสถียรภาพทางการเมือง ในตลาดที่รองจากประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะเพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมว่าตลาดเครื่องเล่นเกม NINTENDO ที่มีแฟนคลับมากอย่างเหนียวแน่น ไม่แพ้ประเทศบ้านเกิดของพวกเขาเองอย่างประเทศญี่ปุ่นนั้น ก็ต้องยกให้เกมเมอร์ในฝั่งอเมริกาซึ่งประเทศอเมริกาในปี 2016 เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีการเลือกตั้งใหญ่เกิดขึ้น ถ้าหากเราจะมาโยงกับเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของทาง NINTENDO นะครับ ที่มีการเปิดเผยตัวข้อมูล ออกมาก่อนการเลือกตั้งในประเทศอเมริกาประมาณ 1 เดือน นั่นก็คือช่วงเดือนตุลาคมของปี 2016 นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าตัวข้อมูลเหล่านี้มันก็มีหลุดมาหนาหูก่อนหน้านั้นหลายเดือนแล้วเช่นกัน แต่ทาง NINTENDO ก็เลือกที่จะปล่อยข้อมูลก่อนการเลือกตั้งของประเทศอเมริกาประมาณ 1 เดือน และหลังจากการเลือกตั้งของประเทศอเมริกาที่น่าจะมีความชัดเจนกับตัวทีมงานที่จะเข้ามาบริหารประเทศแล้วประมาณ 2 เดือนให้หลังนะครับ NINTENDO ก็เลือกที่จะประกาศวันวางจำหน่าย กับการแถลงเปิดตัวเรื่องของตัวราคา และวันวางจำหน่ายก็คือช่วงต้นปี เดือนมกราคมปี 2017 พร้อมประกาศวันวางจำหน่ายเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch พร้อมกันทั่วโลก 7 มีนาคม ก็เรียกว่าประมาณ 2 เดือนถัดจากที่ประเทศอเมริกา ได้สิ้นสุดการเลือกตั้งใหญ่ลงไปนะครับ ตัวข้อมูลของ Nintendo Switch ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาอย่างชัดเจน และถ้าหากจะเอาสูตรการจัดเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า คือปี 2024 เดือนพฤศจิกายนล่ะครับ เพราะเมื่อนำมาประกอบกับตัวข้อมูลที่ทาง NINTENDO บอกว่าจะไม่มีการเปิดตัวเครื่องเล่นเกม NINTENDO ตัวใหม่ในปีนี้ และก็ลากยาวไปถึงต้นปีหน้า ส่วนครึ่งปีหลังนั้น ก็อาจจะมีการรั่วไหล ไม่ว่าจะเป็นตัว codename รหัสย่อของตัวเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ ออกมาตามสื่อต่างๆ เหมือนข่าวของเครื่อง Nintendo Switch หรือไม่ มันก็น่าคิดเช่นกันนะครับ และถ้าหากมันเป็นแบบนั้นนะครับ ตัวข้อมูลที่รั่วไหลออกมา ทางพวกเราชาวเกมเมอร์ก็คงจะได้เห็นกัน ว่าสิ่งที่มโนกันต่างๆ นานา จะถูกบ้างหรือผิดบ้างกับเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของทาง NINTENDO นั่นก็คงจะเป็นช่วงกลางปี 2024 ก็คืออีกประมาณ 1 ปีนับจากนี้นะครับ และหลังจากการเลือกตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาจบลง ในเดือนพฤศจิกายนของปี 2024 ก็อาจจะมีการเปิดเผยหน้าตา ให้พี่น้องชาวเกมเมอร์ได้รับรู้กันในช่วงสิ้นปี 2024 และก็ประมาณต้นปี 2025 เราก็จะทราบตัวราคา และวันวางจำหน่ายเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของทาง NINTENDO อย่างเป็นทางการ ซึ่งหากมันเป็นไปตามมุมมองของผมที่ได้มองไว้นะครับ ว่าถ้าทางปูนินเลือกที่จะใช้ไทม์ไลน์เรื่องของการเมือง ในประเทศสหรัฐอเมริกา มาเป็นตัวพิจารณาในการวางจำหน่ายด้วย พวกเราก็คงจะได้เห็นเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของทางปูนิน ในปี 2025 ประมาณต้นปีอย่างช้าเลยนะครับ แต่แผนการวางจำหน่ายเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของทางปูนินนั้น ก็อาจจะมีการขยับได้บ้าง ถ้าจะบีบให้เร็วขึ้น ถ้าหากมีสถานการณ์ที่ตลาด มีการปรับเปลี่ยน หรือมีคู่แข่งที่มากขึ้น ก็อาจจะขยับมาจำหน่ายในเดือนธันวาคม ช่วงคริสต์มาสอีฟ 2024 ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันก็คือหลังจากการเลือกตั้งประเทศอเมริกา สิ้นสุดลงไปแล้ว ซึ่งสภาวะอารมณ์ของคนอเมริกาในช่วงเวลาหลังจากนั้น ที่ได้รับรู้ผู้นำคนใหม่ของพวกเขา ก็คงจะเป็นอีกจุดที่จะสร้างยอดขายตัวเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ ให้กับ NINTENDO ได้พุ่งแรงมากขึ้น แล้วทางเพื่อนๆล่ะครับ มองว่าการเมืองกับการเข้าทำตลาดของเครื่องเล่นเกมคอนโซล กับประเทศที่เป็นลูกค้าหลัก ที่อนาคตต่อไปข้างหน้านั้น มันก็เป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่ง ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการวางจำหน่ายเครื่องเล่นเกมคอนโซลได้เลยหรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะครับ ว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลต้องใช้เงินในการซื้อ หากผู้นำดีพัฒนาประเทศได้ดี แถมสร้างรายได้ให้กับประชากรในประเทศตัวเองมากขึ้น การจับจ่ายสินค้าฟุ่มเฟือยในด้านความบันเทิง อย่างเครื่องเล่นวิดีโอเกม มันก็ต้องได้รับอานิสงส์ไปด้วยอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะครับ และนี่ก็เป็นมุมมองของผมอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ได้มองไว้ว่าการเปิดตัวและวางจำหน่ายเครื่องเล่นเกมตัวต่อไปของทาง NINTENDO ที่อาจจะเลือกการเมืองของประเทศ ที่เป็นลูกค้ารายใหญ่อย่างประเทศอเมริกา เข้ามาประกอบพิจารณาด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ